ท่านพิสุสมนเนทั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาฟังเรื่องบาร,รมีกันต่อไปก็คงเป็นศีลและบาร,รมีวันก่อนพูดมาได้หน่อยเดียวเวลาหมดเฉพาะเรื่องศีลมัวไปเล่าเรื่องของท่านที่มาเพลินไปแต่ความจริงการปฏิบัติศีลนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเรามีทานบาร,รมีดีแล้วท <c oughs> านบาร,รมีก็เป็นปัจจัยโยงให้สิ่งเกิดทั้งนี้พ,อพ่ออะไรเพราะว่าคนที่จะให้ทานได้นั้นก็ได้บอกไว้แล้วว่าต้องมีพรหมีหารสีความจริงพรหมีหารสีนี่เลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งสมาธิเลี้ยงทั้งปัญญาและก็ช่วยกันในการให้ทานกองการกุศล คนที่มีพรหมิหารสี่อย่างเดียวแก็บัญโคงในพรหมิหารสี่ทุกอย่างจะมีหมดทานบารมีก็เต็มศีลบารมีก็เต็มเมคธรบารมีก็เต็มปัญญาบารมีก็เต็มเต็มเพราะอะไรเพราะว่าคนที่มีพรหมิหารสี่มีมจิตเยือกเย็นพรหมิหารสี่เขาพูดด้วยหน่อยหนึ่งนะ หรือว่าบางท่านไม่ได้เคยฟังจยชง,งนพระวิหารสี่ก็คือหนึ่งมีความรักรักในคนรักในสัตว์เสมอได้ตัวเราในการที่สองสงสารเอ็งคนและสัตว์มีความสงสารมันก็สงสารตัวเราเองก็อีสาม,มีจิตอ่อนโยนไม่ชาดิศยาใครเอ็งใครได้ดีพอยินดีด้วยและปฏิบัติความดีตามเขา ก็ดีสี่เห็นใครเพลียงพรามมีความทุกข์ไม่ซ้ำเติมจิตพร้อมจะช่วยย่าเสมอถ้ามีโอกาสน,นี่ลักษณะของพรมีหารสี่มีสี่อย่างแบบนี้น,นี่บอกไปแล้วว่าคนที่อยากให้ทานได้ต้องมีพรมีหารสี่เมื่อพระมีหารสี่มีแล้วสิ่งก็มีได้เพราะเมตตาความรักก็มีกรุณาความสงสารก็มี จิตอ่อนโยนก็มีเขาเบิกขาวางเฉยก็มีเฉยเพราะอะไรยังสัตว์เดินมาพอที่จะฆ่าได้เราก็ไม่ฆ่าปล่อยไปจัดแปลพยานเห็นของพอที่จะขโมยได้เราก็ไม่ข, <c oughs> ขโมยเบิกข,า,ขาก็เฉยเห็นคนที่น่ารักพอที่จะยย้แย่งความรักเขาได้เราก็ไม่ทำเฉย คนพอที่โกหกได้แล้วก็ไม่โกหกเฉยหรือว่าดื่มสุรามีไรมันล่ออยู่ข้างข้าหน้าเราก็ไม่ดื่มเฉยอย่างนี้ก็ได้หรือมีความรักที่อย่างหนึ่งฆ้าเขาไม่ได้ทรมานไม่ได้มีความรักที่อย่างหนึ่งคดโกงเขาไม่ได้ขโมยเขาก็ไม่ได้มันทำไม่ได้มีความรักที่อย่างหนึ่งแย่งความรักเขาก็ไม่ได้ มีความรักที่อย่างหนึ่งก็โกหกหมดเท็กก็ไม่ได้โถโหคนรักกันจะโกะหกโกหกกันยังไงนี่ลักษณะของคนที่มีพรหมิหารสี่ดีอย่างนี้ฉะนั้นการรักษาศาินก็เป็นการรักษาไม่ยาก <c oughs> ถ้ามีพรหมิหารสี่แล้วศินไม่ยากเลยอยู่กับอยู่กับตัวแน่นอนดะ <c oughs> นั้นในวันก่อน,ก,อนก่อนก็บอกว่าทุกคน ให้ระวังอบายภูมิคือหนึ่งคิดว่าชีวิตจะต้องตายไว้เสมอแล้วก็ไม่คิดว่าชีวิตจะตายวันพรุ่งนี้คอยคิดว่าอาจจะตายวันนี้ก็ได้ยึดพรไตรยสรนาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่ยอมรับนับถือปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านแล้วก็มีศีลบริสุทธิ์จิตตั้งหวังไม้ถึงนิพพาน อันนี้การอบายภูมิได้แน่อย่าลืมนะครับแต่ศีลน,นี่ก็มีความจําเป็นต้องรักษาตามแบบฉบับของตัวเองเป็นพระตรกสาศีลพระเป็นเนนตระสาศีลเนนเป็นญาติโยมพุทธบริษัททรงศีลห้าบริสุทธิ์เท่านี้แน่นอนแต่ว่าถ้าขายกมบสิบแย่เหมือนกันอย่างท่านสิริมาเนี่ยขายกมบสิบ ความจริงถ้านก็เป็นคนใจบุญสนทานแต่ปากเสียไปหน่อย <c oughs> ถือตัวว่าเป็นลูกเศรษฐีแล้วมั้งเลยต้องลงนรกก็เป็นหญิงแพทย์เสียฉะนั้นทุกคนถ้าหากให้ทานได้ก็รักษาสินได้อายะพ่อสินห้าเคยญาติโยมมีเวลาศึกษาน้อยสินห้าก็มีห้าทิขาบทตามที่ทราบแล้ว <c oughs> หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดปิณกรรมสี่ไม่พูดมุสาวาทห้าไม่เดื่มสุรามรไรและสินห้าใบการดียังไงบางคนบอกว่าถ้ารักษาสิงกันหมดโลกจะจนแต่ว่าเพื่อนพิสุสมันเนนนั่งไหลและยาตโยมที่กำลังนั่งฟังวันนี้แย่คอมันแย่จริงๆ ที่กำลังนั่งฟังเบื้องสัพว่าผลของการรักษาสินห้าเป็นปอย่างนี้ถ่าพระเน้นรักษาสินห้าไม่ได้นะต้องรักษาตามสิ่งของตน <c oughs> สินห้าข้อที่หนึ่งถ้าเราเป็นคนมีเมตตาปราณี <c oughs> จิตใจไม่โหดร้ายเราก็จะมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ทุกคนเสมอเมตตาปราณีเขา <c oughs> ช่วยงานเขาเกื้อกูลเขาไปเห็นหน้าใครก็ยกมือไหว้แล้วก็ยิ้มให้อย่านี้จิตใจก็สดชื่นถ้าคนทั้งโลกดีเหมือนกันหมดอย่างนี้โลกจะมีความร่ำรวยก็จะเห็นว่าหนึ่งไม่ต้องเตรียมการสงคราม ของที่ใช้ในสงครามมีอะไรบ้างเงินทองทุ่มเทกันไปโดยรักอีรานเป็นแค่รบกันแค่เจ็ดวันหมดเงินไปทั้งแสนล้านถ้าว่าเราไม่ต้องรบกันก็ไม่ไม,ไม่ไม่ต้องหมดสิ้นเปลืองเงินแบบนั้นแล้วก็ไม่ถ้าไม่มีการรบราค้าปัานกันเลยอาวุธสงครามก็ไม่ต้องเตรียมอาทหารก็ไม่ต้องมีตำรวจก็ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมดต่างคนต่างอยู่กันแบบสบายๆเพราะไม่มีใครรบกวนกันก็ลงคิดว่าไอ้ทรัพย์สินที่ต้องซื้ออาวุธยุธโทโธปกรณ์หาการป้องกันเนี่ยมันก็ไม่ต้องจ่ายไปเงินจะเหลือชาติปีกับชาติปีละเท่าไหร <c> ่ <oughs> ดูว่างบประมาณเกี่ยวกับคนใจร้ายในยปีเสียเท่าไหร่หนึ่งเพื่อป้องกันป้องกันต้องการ,รการ,รการลดราคาข้าวฝัน การยึดประเทศต,ต้องใช้งบประมาณทหารปีละเท่าไหร่และคนโหดร้ายก็ยังมีอยู่อีกต้องสร้างเรือนจำราคาสร้างเรือนจำเรือนละเท่าไรถ้าเจ้าหน้าที่ในเรือนจำต้องจ่ายเงินเดือนเดือนละเท่าไรแล้วก็อาหารของนักโทษต้นใจวันละเท่าไรแล้วก็ต้องไปจ้างพิพากษาไอายการต้องมีท่านนายต้องมีเจ้าหน้าที่ต่าง ก็ต้องใช้งบประมาณสิ้นเปลืองต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อำเภอเจ้าหน้าที่จังหวัดเป็นการควบคุมงบประมาณส่วนนี้ทั้งหมดปีมหาศาล <c oughs> เราต้องใช้เพื่อป้องกันกันคนใจร้ายหาว่าคนเราใจดีทุกคนก็ไม่ต้องใช้เงินงบนี้ทุกคนจะมีความสุขทุกคนจะนอนตาหลับ อันนี้ประโยชน์ในปัจจุบัน <c oughs> สำหรับประโยชน์ในสัมปรายพภพอนดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งฟังอยู่นี่ได้มโนยิธิแล้วทุกคนทุกคนเคยไปนรกมาแล้วเคยไปเห็นสวรรค์มาแล้วเคยไปเห็นพรม,มโลกมาแล้วแล้วรู้จักอารมณ์ของพระนิพพานแล้ว <c oughs> และครูเขาสอน ปกเพนิวาสานุติยานคือระลึกชาติก็ทําได้แล้วอาตีตญญต,นนตังสิยานเหตุการณ์อดีตก็สอนอนาคตังติยานเหตุการณ์ข้างหน้าครูก็สอนตั้งคนต่างรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใจร้ายที่ลงนรกเพราะขาดศินห้าข้อที่หนึ่ง <c oughs> เพราะขาะศินห้าข้อที่หนึ่งก็ทุกคนก็อเห็นแล้ว ว่าลงนรกกันเป็นแถวมีความกระทุกทุกขเวทนาขนาดไหนนี่คนที่ไม่ละเมิดศีลตายไปแล้วมีผลอย่างนี้จากนารกมาเป็นเปรตจากเปรตเป็นสุรกายจากสุรกายเป็นสติฉันจากสติฉันมาเป็นคนอายุสั้นพลันตายบ้างลูกมากบ้างโรคภัยไข้เจ็บมากบ้างบางคนหนักที่เป็นอัมพาตก็มีนี่เพราะเหตุการ์ใจร้ายทั้งนั้น ไม่ครบในสิ่งข้อที่หนึ่งถ้าเคารพในสิ่งข้อที่หนึ่งเป็นคนสวยไม่ยุยืนนานมีความสุขโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเปลี่ยนน้อยบางทีก็ไม่เบียดเปลี่ยนเลย <c oughs> นี่นะครับเป็นอย่างนี้ถ้าเราสิงข้อที่สองสิงข้อที่สองถ้าเราไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงกันถ้าขโมยไม่มีก็ไม่ต้องมีเรือนจํา ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่เรือนจําไม่ต้องมีพีภาษาไม่ต้องมีอายการไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีพยาบาลกำนันไม่ต้องมีนายอำเภอไม่ต้องมีผู้ว่าการจังหวัดเจ้าหน้าที่ทั้งหมดทุกคนเรื่องงบประมาณในในประเทศที่ต้องเสียภาษียก่อนมันก็ไม่ต้องเสียเพราะเงินทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเงินของเราทั้งนั้นที่เราส่งกันเข้าไปแล้วก็มีจุดหนึ่ง ที่เราจะต้องคิดสมมติว่าไอ้เรื่องงบประมาณผ่นดินเราไม่ได้โหดกันโหดเฉพาะบ้านเราถ้ามีขโมยบ้านเราก็ต้องทําแข็งแรงทําประตูหน้าต่างแข็งแรงมาสิ้นเปลืองเท่าไหร่กุญแจก็ต้องหากุญแจใส่ใส่แล้วใส่อีกหลายหลายดอกบางบางบ้านก็มีดอกเดียวบางบ้านก็มีหลายดอกสมมติว่าประเทศไทยเนี่ยมีบ้านสักสิบล้านหลัง ใช้กุญแจบ้านหลังหลังละดดอกกุญแจสิบล้านดอกนี่ราคาเท่าไหร่นี่มันก็ต้องสิ้นเปลืองไปมากทั้นนึกหากว่าไม่มีการรักไม่มีการขโมยกัน <c oughs> โรคโลกก็จะมีแต่ความสุขคนก็จะมีแต่ความร่ำรวยหามาได้เท่าไรกินใช้แบบสบ,บายๆไม่ต่องคนไม่ต้องเรงโจนคนร้ายจะจี้จะปล้น ไม่ต้องเกรงภัยอันตรายไม่ต้องกลัวขโมยลักน้อยก็เป็นสุขรับก,ก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข <c oughs> นี่ผลของการไม่มีการลักไม่มีการปล้นไม่มีกินจี้รักษาสินข้อที่สองถ้าละเมิดสินข้อที่สองชาตินี้ก็ไม่มีความสุขไปไหนก็มีศัตรูรอบข้างเพราะเราลักกต่ขโมยเขาเขาก็เกลียดดีไม่ดีก็เข้าเดินจําไป <c oughs> เป็นคนที่ไม่มีความสบายใจตายจากชาตินี้ลงนรกแน่ไปเป็นเปรตอสุรกายสถิตดชานเกิดมาเป็นคนใหม่ไฟไหม้บ้านบ้างน้ำท่วมให้ของเสียหายบ้างลมพัดบานพังเสบ้างถูกกร,กระโจนพ้นบ้างที่เป็นอย่างนี้ขอญาตโยมพุทธบริษัทโปรดทราบว่าเป็นโทษก็อทินาทานในชาติก่อน ความจริงเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็พูดมานานแล้วก็น่าจะเข้าใจแต่ก็ยังมีคนส่วนใหญ่ไม่ยอมเข้าใจมาถามบ่อยๆก็เลยพูดให้ฟังถ้าหากว่าข้อสิ่งข้อที่สามกาเมสุมิชาจารย์ <c oughs> การไปละเมิดสิทธิในคนรักของคนอื่นเราก็ต้องคิดดูถ้าเาละเมิดสิทธิในคนรักของเราเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ชอบใจเราเกลียดเขาล่ะเราไปทําอย่างนั้นเขาจะรักเราไหมเขาก็เกลียดเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูการมีศัตรูในจิตไม่มีความสุขต้องระวังภัยเสมอถ้าแต่คนไม่มีไม่มีคนเจ้าชู้ประเภทนี้ก็ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่้าที่ว่ามาแล้วพูดไปก็ลาคาญว่าประมาณก็เป็น่ายชติก็มีความเจริญ ถ้า,าว่าไม่มีคนพูดโกหกความจริงแค่มุสาวาตัวเดียวไม่พอนะญาติโยมอย่าลืมเรื่องสิธิมาต้องพูดความไม่พูดปดด้วยไม่พูดหยาบด้วยแล้วก็ไม่พูดวาจาให้เขาแตกเล่ากันคือนินทาชาวบ้านด้วยแล้วก็ไม่พูดวาจาที่ไรประโยชน์ถ้าเราไม่พูดอย่างนี้วาจาสี่อย่างไม่มีสำหรับเรา เรามีแต่ว,วาจาตามความเป็นจริงรู้จักเวลาในการพูดมีวาจาอ่อนหวานทันยปิปยาจาับใช้วาจาเขาละหมัดสมานมีความรักกันมีความสาม,มัคคขีกันแทนทีน่แยกให้แตกแยกกันถ้าว,วาจาใดที่ไม่เป็นประโยชน์เราไม่พูดทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งสิงข้อที่หนึ่งสิงข้อที่สี่เป็นตัวมหาเสน่ห์ ถ้าพูดดีอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ามีเสียงเป็นทิศหมายความเสียงจะแตกกระเจีกระเจิงเ,เป็นคาถาแตกก็ตามเถอะแต่คนเขาก็ชอบฟังเพรกากบอกพูดจริงพูดเพราะพูดดีเรารักกันพูดเจ้าวาจาที่มีประโยชน์ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก เรื่องต่างๆเรื่องร้ายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารต้องมาปราบปรามจับกลุมมันก็ไม่มีถ้าคนพูดดีกันเส้งหมดก็ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมไม่ต้องเปลืองวะมาณไม่มีความลำบากไม่มีความทุกข์นี่ข้อสุดท้ายถ้าเราเดื่มสุรามีไรให้สุรามรัยกินแล้วมันอิ่มหรือเปล่ากินแล้วก็ต้องมากินข้าวใหม่ คนเดื่มสุราเนี่ยเขาพ่ดทานอภัยเธอะขอพูดตรงไปตรงมาคือว่าคนตั้งใจให้ตัวเองเป็นคนบ้า <c oughs> นี่พูดภาษาไทยชัดๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะาการใดๆที่เรามีความละอายอยู่ขนาะที่ไม่ดื่มสุราเราไม่ทำแต่พอดื่มสุราเข้าไปแล้วมันทำทุกอย่างอย่างที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน ก็ทราบๆอยู่แล้วว่าการดื่มสุราเป็นอย่างโซามีอะไรเป็นยังไง <c oughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันง่ายๆถ้าเราดื่มสุราวันละสิบบาทเดือนหนึ่งเราต้องจ่ายสตังสามร้อยบาทปีหนึ่งสามร้อยเรียกว่าสามพันหกร้อยบาทเศษปีหนึ่งเกือบจะทื้อซื้อทองคำได้หนึ่งเส้น ถ้เาเงินจำนวนนี้ไปเป็นกับข้าวกินที่บ้านและลูกไปโรงเรียนไม่มีประโยชน์มากกว่าหรือนี่พูดกันอย่างหลวงตาพูดร <c oughs> วมความว่าประโยชน์ทางการละเมิดศีลไม่มีอะไรดีซึ่งมีการตรงกันข้ามกับคนที่ไม่เดือมสุรามีไรมีแต่คนรักมีแต่คนชอบมีท่านนายทหารผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านจะเป็นเปนทูตทหารที่ออสเตรเลียจะบอกชื่อเลยนะเวลานี้ท่านก็มีชีวิตอยู่ท่านเป็นคนไม่เด่มสุรามีไร <c oughs> และแถมเล่นการพนันก็ไม่เป็นทั้งผัวทั้งเมียเนะี่ยเวลานี้ท่านเป็นในบนอากาศเตทหารอากาศ แล้วก่อนที่จะไปก็มีท่านที่เคยไปเป็นพูดมาก่อนบอกว่าท่านเดิมสุราไม่เป็นเล่นพันเกินเป็นไพาไม่เปือนเนี่ยมันคบกับเขายากพวยเขายากการเข้าสังคมม่นถนัดจะต้องกินเหล้าเมายาท่านก็เคยปรารลบัตมาแตมาก็บอกว่าไม่ต้องเมื่อไม่มีใครเขาคบก็ช่างมันเถอะแล้วก็ทํางานตามหน้าที่ ท่านก็ทรงตัวก็ท่านดีไปก็ไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพน,นันแต่แทนที่ฝลังจะไม่คบกับฝรั่งคบมากรักมากเป็นคนที่ฝลังชอบมากมีสังคมดีมีเพื่อนชอบพอเร็วเร็ว,ร,ว,ร,วรักกันมากผิดปกติทั้งทั้งทั้งก็ออกเข้าออกปากว่าทูตมีมาด้วยกันเยอะแล้วไม่ดีเท่าคนนี้เลย กำหนดให้อยู่สามปีท่านต้องต่ออีกสองปีเป็นห้าปีะะโยชน์ก็คือลูกชายสองคนได้ปริญญาทั้งคู่อีกคนหนึ่งได้ปริญญาดีแล้วดูจะไปเรียนปริญญาโทยังไงก็ไม่ทราบรวนความได้ปริญญาทั้งคู่อันนี้ถ้าพ่อดีแม่ดีพ่อไม่เดือดร่นสุราม่ไรไ <c oughs> ปอย่างนี้ตัวท่านก็มีความสบายมีคนชอบมีคนรัก ็โรวมความไม่เปลียงด้วยมีศักดิ์ศรีดีด้วยถ้าการละเมิดศีลทั้งหมดย้อนหลังไม่ทีหนึ่งพอญาติโยมพทุทธบริษัทฟังนะ่าจาให้ดีนะมักจะมาพูดมาถามอยู่เสมอปุ้นก็ทำก็ทิ้งก็ทอดโบยก็สร้าง <c oughs> บุญอะไรอะไรก็ทําพระไม่ช่วยเลย แต่ความจริงพระท่านช่วยท่านมาสองพันห้าร้อยปีเสร็จแล้วแต่โยมไม่รับความช่วยเหลือของพระนี่พระจะทำยังไงพระเตือนบวัน,นึ่งอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโยมแก้แก้ตัวมันจนนี่หรือถ้าไม่จนมันเปลืองสตังนี่ฉันต้องตกปลาฉันต้องทอดแถต้องยิงนก แนื่ก็ในเมื่อโยมฝืนคําสั่งและคําแนะนําของพระพระได้เด็ดบอกอย่างเดียวบังคับไม่ได้ไม่มีอำนาจลงโทษกระวดาดเจ้นั้นเมื่อชาติก่อนท่านทํามาอย่างนี้ชาตินี้ก็ต้องรับโทษอย่างน้อยที่สุดหนึ่งป่วยไข้ไม่สบายถ้าหนักไปหน่อยก็อายุสั้นพลันตายถ้าสิ่งข้อที่สองหากว่าท่านละเมิดไฟไม่บ้าน แล้วก็น้ำท่วมบานพังเข้าของเสียหายลมพัดบานพังเข้าของเสียหายโจนปล้นโจนจีอันนี้ก็เป็นโทษก็ที่นาทานอย่าไปโทษใครเราทำเขาเรามาเองก็มารับผลกรรมซะหน่อยสิ่าทำฟรีกันยังไง <c oughs> แล้วก็สิงข้อที่สามเจ้าโชว์เกินไป ไม่มีเขตจำกัดเฉพาะสามีพัญญาเกิดมามีลูกมีเต้ามีคนในปกครองดื้อด้านไม่อยู่ในอาวาสมีความความกัดกุ้มใจมีแต่ความลำบากทุกข์ทรมานอยู่เสมอเพราะเราไม่สำรวมไม่สันโดษในโลกโมโทสันนกามารมณ์ห้โทษใครเขาละ่ะ ถ้าพูดไม่ดีพูดปดบ้างพูดหยาบบ้างพูดแย่็ยุแยงเขาแตกกันบ้างพูดวาจาเหลวไหลบ้างเกิดมาชาตินี้พูดจริงพูดดีไม่มีใครอยากฟังพูดความเป็นจริงไม่มีใครเขาเชื่ออันนี้มันโทษที่พูดไม่ดีมันไม่ใช่ก่อนแล้วก็ข้อสุดท้ายสุราจะมีไรตกนรกแล้วไม่พอใจสินห้าข้อผิดข้อไหนตำนรกข้อนั้น ทุกขอ้อเกิดมาชาตินี้อย่างดีที่สุดปวดหัวไม่หายเป็นโ,โรคปวดหัวบ่อยๆนี่โทษสุราบางๆ <c oughs> นี่ว่าสุราบางๆถ้าสุราหนาปันกรลางก็เป็นโรคสนประสาทถ้าสุราหนาจัดเตมมตราเป็นโรคบ้าเลย นี่โทษของการดื่มสุราเมลัยเป็นอย่างนี้เท่าที่พูดอย่างนี้นะเห็นว่าเพื่อนพิสุสมันเณรทุกคนทุกองค์ที่นั่งฟังอยู่เวลานี้ทุกคนได้มโนยิทธิแล้วท่องเที่ยวสวรรค์ท่องเที่ยวพรหมโลกท่องเทียทเท่ยวนรกที่ไหนได้ที่ไหนกันมาแล้วผลพูดตามนี้ผมพูดตามที่พูดเจ้าทรงตรัส หากว่าท่านไม่มั่นใจตั้งใจไปเลยว่าคนที่ฆ่าสัตว์ชีวิตฆ่าบางไม่ฆ่าบางเขาตกนตรกคุมไหนไปดูได้เลยแต่ฆ่าเป็นอาชิพนกรรมอย่างแม่บ้านทำปลาฆ่าทุกวันวันตัวสองตัวไปอาชีพเป็นอาชินากรรมอย่างนี้ลงเอเวจีมานรกถ้ไปไหนบ้างก็ติดตามก,กันแล้วกัน อย่างคนที่ลักที่ขโมยเขาก็ดีสินห้าแล้วเมื่อขอใดเข้อหนึ่งอดีไปตามดูได้เลยไปตามดูได้ที่ผมพูดเดี๋ยวผมกล้าท้าพวกท่านพราะท่านถามารถพิสูจน์ได้กรวงความสินของฆราวาสขบันดาญาตโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่ามันเป็นโทษเล็กน้อยความจริงทำหน่อยเดียวใหญ่มาก ดูตัวอย่างท่านสิริมานั่นไม่ได้ละเมิดศีลละเมิดกรรมบทสิบใช้วาจาหยาบไปกระทบกระทั่งพระอาหารหันเข้าท่านอาจจะไม่รู้พรอาอารหันก็ได้น้ำหมากอันนั้นอาจจะไม่รู้ว่าใครบุ่นก็ได้เดว่ากล่าวว่าอีหญิงแพทย์สยาคนไหนนะวุวนน้ำหมากทําให้เราอองหมากมาเปื้อนผ้าเราเท่านี้ ตายแล้วต้องเป็นโสเพนีกี่ชาติแต่ในชาติสุดท้ายรู้สึกบุญของทั้งกันดีฟังเทเจองค์สมเด็จพระจินาศีจกเดียวเป็นประโสูดาบัน <c oughs> แล้วก่อนที่เป็นประโสดาบันก็ต้องยำแย่เพราะจากการเป็นโสเพนีนี่แหละบรรดาญาติโยมพุธบริษัททุกท่านและเพื่อนไปสว์สมนเณนีการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อย่าประมาทอย่าท่านลงตนว่าดีจำพ่ะบาลีที่พระเจ้าทรงเตือนว่าอัตนาโจทยาตานังจงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองว่าเสมอมองดูก่อนอยัหลับทบทวนว่าตั้งแต่ชาเช้าตรู่ถึงเวลานี้เรามีความดีจุดไหนบ้างเราพลาดพลั้งจากความดีจุดไหนบ้าง ตั้งใจว่าวันต่อไปจะไม่ยอมให้พลาดครั้งอีกแต่ไม,ม่ใหม่เขาจะพลาดไปได้แล้วพยายามยับยั้งเรื่อยๆไปในสุดก็อารมณ์ชินมันจะเกิดอารมณ์ชินในศสีลานุสติกามฐานเรียกกระพูดทรงชายในศสีลานุสติกามฐานทรงศีลจงทั้งเป็นปกติเราก็มีแต่ความสุขแต่ว่าบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนพระิศวรท่าเนเปนที่รัก ศีลานุติกรรมฐานหรือว่าศีลระบารมียังไม่จบเวลาเขาบอกให้พักก็ต้องรอพักแต่เพียงเท่านี้นะวันพรุ่งนี้ถ้าเหมือนเมื่อไหร่มีเวลาว่างคุยกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดีบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิณฑุสมเณรที่รักทุกท่านสวัสดี